กราบสวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะพูดถึงเรื่องราวของบังฟัดคิ้วยักษ์กันเพื่อนบังฟัดคนนี้ไม่ใช่คนที่ไปฆ่า8ศพ9ศพที่กระบี่กันเพื่อนแต่บังฟัดคนนี้เป็นคนเอาลูกเอาหลานกันเพื่อนข่มขืนหลานตัวเองกันเพื่อนเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวสมุทรปราการกันเพื่อนจนในที่สุดหลานก็ได้ท้องโยท้องโตขึ้นมาเพื่อนท้อง8เดือนพ่อแม่ของเด็กรับไม่ได้ทนไม่ไหวก็เลยพาไปแจ้งความเอาผิดกันเพื่อนทีนี้การไล่ล่าหาความจริงเนี่ยมันมีความจริงสองฝักสองฝ่ายเพื่อนเนื่องจากว่าตอนนี้เองบังฟัดได้เข้ามามอบตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนแล้วก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะทางครอบครัวของบังฟัดทางภรรยาของบังฟัดบอกว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวกันเพื่อนมันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นเขาว่ากันแบบนั้นเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดเพื่อนๆจะเชื่อใครระหว่างผู้เสียหายกับผู้ก่อเหตุก็มาฟังกันเอาในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะไล่เลียงเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลให้เพื่อนๆได้เห็นภาพแล้วเราค่อยมาสรุปกันว่าใครผิดใครถูกมาฟังเรื่องราวของบังฟัดคิ้วยักษ์กันเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเรามาทำความรู้จักกับผู้ก่อเหตุกันสักนิดหนึ่งกันเพื่อนผู้ก่อเหตุชื่อว่านายสุรเดชหรือว่าบังฟัดฉายาของเขาบังฟัดคิ้วยักษ์กันเพื่อนเนื่องจากว่าเขาจะสักคิ้วยักษ์กันเพื่อนอายุ 28 ปีเขาเป็นชาวชุมชนหอมศีลตำบลบางพลีน้อยอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการกันเพื่อนช่วงวัยรุ่นของเขาเขาไปจีบสาวคนหนึ่งกันเพื่อนอยู่แถวตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการไม่ไกลไม่ไกลกันมากเพื่อนขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปหากันได้ในที่สุดเขาก็ได้เมียเป็นคนตำบลบางเสาธงกันเพื่อนการใช้ชีวิตของเขาก็ไม่ได้มีอะไรพิสดารแต่ประการใดทำมาหากินปกติกันเพื่อนบังฟัดกับภรรยามีลูกชายด้วยกัน1คนอายุ3ขวบกันเพื่อนจุดเริ่มต้นของบังฟัดที่ก่อกรรมทำชั่วที่ไปข่มขืนหลานตัวเองมันเป็นแบบนี้กันเพื่อนช่วงเดือนกันยายนปีพ.ศ. 2565 บังฟัดเองต้องเดินทางไปกักตัวโควิดกันเพื่อนเลยเลือกที่จะไปพักอาศัยอยู่ในบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งกันเพื่อนผู้หญิงคนนี้อายุ37ปีมีศักดิ์เป็นพี่สาวของเมียบังฟัดกันเพื่อนทีนี้ผู้หญิงคนนี้เขามีลูกสาวคนหนึ่งผมขอเรียกว่าน้องน้ำแล้วกันกันเพื่อนณขณะนั้นน้องน้ำอายุ14ปีเรียนอยู่ม.3 กันเพื่อนครอบครัวนี้นะครับอยู่ในพื้นที่ตำบลบางเสาธงปลูกบ้านไม้เล็กๆอยู่ที่ริมคลองกันเพื่อนอยู่กัน3คนพ่อแม่ลูกกันเพื่อนบังฟัดก็เลยไปอาศัยอยู่กับครอบครัวนี้พาภรรยาและลูกไปอยู่ด้วยกันเพื่อนไปกักตัวโควิดการอยู่ด้วยกันตรงนี้เองบ้านมันหลังเล็กกันเพื่อนพ่อแม่ของน้องน้ำก็เลยอาสาไปนอนในห้องครัวกันเพื่อนให้บังฟัดและเมียนอนอยู่ในตัวบ้านกับน้องน้ำและก็ลูกชายกันเพื่อนทีนี้นะพอบังฟัดกับเมียไปนอนที่บ้านของน้องน้ำหลายวันหลายคืนก็เกิดความคุ้นเคยกันกันเพื่อน น้องน้ำเองก็มักจะมาเล่นกับลูกชายของบังฟัดกันเพื่อนมาหยอกมาเล่นบนที่นอนของบังฟัดบางครั้งก็โดนตัวบังฟัดเอาขามากายเอามือมาเกยลักษณะมันก็เป็นแบบนี้กันเพื่อนในบางครั้งบางคราวหยอกกันไปหยอกกันมาน้องน้ำก็นอนหลับบนที่นอนของบังฟัดกันเพื่อนหลับไปหลับมาตื่นมาอีกทีก็เช้าแล้วกันเพื่อนลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆครับเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับเหตุการณ์ที่กลายเป็นตราบาปก็เกิดขึ้นกับน้องน้ำกันเพื่อนค่ำคืนหนึ่งน้องน้ำได้ตัดสินใจไปเล่นกับลูกบังฟัดเหมือนเคยเหมือนเดิมกันเพื่อนเล่นไปเล่นมาปรากฏว่าเธอก็เผลอหลับบนที่นอนของบังฟัดกันเพื่อนเธอหลับไปนานเท่าไหร่ตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันกันเพื่อนน่าจะเป็นกลางดึกเห็นจะได้กันเพื่อนจู่ๆก็มีมือปริศนากันเพื่อนค่อยๆมาลูบมาคลึงบริเวณเต้านมเธอเอามือไปล้วงบริเวณอวัยวะเพศกันเพื่อนเป็นการเล้าโลมลูบอย่างแผ่วเบากันเพื่อนตรงนี้เองมีการคลึงมีการบีบมีการเค้นให้น้องน้ำเกิดความเคลิบเคลิ้มกันเพื่อนมือที่แผ่วเบาสัมผัสไปทั่วเรือนร่างของหญิงสาวกันเพื่อนค่อยๆลูบค่อยๆคำกันเพื่อนบีบเน้นไปเรื่อยๆกันเพื่อนตรงนั้นเองน้องน้ำก็ยังไม่รู้สึกตัวแบบ 100% กันเพื่อนอยู่ในอาการเคลิบเคลิ้มอยู่ในอาการสลึมสลือกันเพื่อนจนในที่สุดนะครับมือปริศนานี้พยายามที่จะถอดกางเกงน้องน้ำออกกันเพื่อนตรงนั้นเองถึงกับทำให้น้องน้ำสะดุ้งตื่นกันเพื่อนเธอเองพยายามที่จะหันมามองว่าเป็นใครกันแน่ที่มาทำแบบนี้แต่มันไม่ทันการครับเพื่อนความไวเป็นของปีศาจครับเพื่อนเจ้าของมือปริศนาได้ขึ้นค่อมร่างเธอครับเพื่อนแล้วเอามืออุดปากเธอครับเพื่อนพร้อมกับกระซิบข้างหูว่าอย่าโวยวายว่าอย่าบอกใครเดี๋ยวน้าจะได้ยินเดี๋ยวคนในบ้านจะตื่นนี่คือคำเล้าโลมนี่คือคำป้อยอจากคนที่ขึ้นค่อมร่างเธอครับเพื่อนหลังจากนั้นนะครับเจ้าของมือปริศนาก็ได้เปื้องผ้าเธอครับเพื่อนไม่ทันที่เธอจะร้องห้ามไม่ทันที่เธอจะร้องบอกกันเพื่อนตามสเต็ปตามสูตรกันเพื่อนกดถอดจ่อยัดกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดน้องน้ำก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศถูกอวัยวะเพศของผู้ชายคนนั้นสอดใส่ไปในร่องจิ๋มของเธอครับเพื่อนเธอเองไม่ได้ดิ้นเธอเองไม่ได้ขัดขืนแต่ประการใดเพราะมันเกิดขึ้นเร็วมากครับเพื่อนเธอไม่สามารถดิ้นรนออกจากช่วงเวลานั้นได้เลยครับเพื่อนจนในที่สุดผู้ชายคนนี้ก็สำเร็จความใคร่ครับเพื่อนแล้วสุดท้ายท้ายสุดเธอก็รู้ว่าคนที่ทำกับเธอแบบนี้นั่นก็คือน้าเขยบังฟัดนั่นเองครับเพื่อนตรงนี้เองมันเป็นเรื่องแปลกกันเพื่อนที่ผมบรรยายให้เพื่อนๆเห็นภาพเพราะอะไรรู้ไหมครับเนื่องจากว่าบ้านของน้องน้ำเป็นบ้านไม้ครับเพื่อนการที่นอนอยู่ในบ้านไม้นะครับเสียงดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเสียงกระแทกดังตึกตึกตักตักมันได้ยินกันเพื่อนแต่ว่าเมียของบังฟัดที่นอนอยู่ข้างๆบังฟัดในขณะที่บังฟัดมีอะไรกับน้องน้ำกลับไม่ได้ยินอะไรเลยหรือว่าเธอได้ยินแต่เธอไม่ห้ามอันนี้ก็น่าสนใจในประเด็นนี้ครับเพื่อนรู้เห็นเป็นใจกับสามีหรือเปล่ารู้เห็นเป็นใจกับผัวตัวเองให้เอาหลานหรือเปล่า อันนี้ต้องไปสืบเชิงลึกครับเพื่อนขนาดบ้านปูนเอากันยังได้ยินนับภาษาอะไรบ้านไม้เก่าๆครับเพื่อนแค่กระแทกแค่เดินมันก็ได้ยินกันทั่วบ้านแล้วตรงนี้เองเป็นเรื่องที่ประหลาดใจผมถึงบรรยายให้เพื่อนๆได้เห็นภาพกันเพื่อนว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นทำนองนี้และแบบนี้ทำไมคนในบ้านไม่มีใครรู้โดยเฉพาะเมียของบังฟัดกับทำเป็นเฉยกับทำเป็นนิ่งปล่อยให้บังฟัดสำเร็จความใคร่กับหลานตัวเองที่นอนอยู่ข้างๆครับเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะพอบังฟัดตื่นเช้าขึ้นมาก็ทำเหมือนไม่มีอะไรกันเพื่อนเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นเหมือนเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติครับเพื่อนบังฟัดเองยังคงพูดคุยกับน้องน้ำหยอกกับน้องน้ำเหมือนเคยครับเพื่อนแต่ประเด็นสำคัญบังฟัดได้ติดใจในรสสวาทของน้องน้ำครับเพื่อนเนื่องจากว่าเมียตัวเองก็อายุมากแล้วแถมมีลูกหนึ่งหุ่นก็ไม่ได้ทรงมันก็ไม่ใช่ครับเพื่อนหันมามองที่หลานตัวเองนั่นก็คือน้องน้ำหุ่นกำลังเสียอายุกำลังน้อยๆมันช่างหอมหวานสำหรับบังฟัดกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะบังฟัดก็คอยเที่ยวไล่เที่ยวขือกันเพื่อนมาข่มขืนน้องน้ำครั้งแล้วครั้งเล่ากันเพื่อนไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งครับเพื่อนนับรวมๆเกือบ10 ครั้งครับเพื่อนเผลอเมื่อไหร่ก็แวะมาครับเพื่อนทำทีว่ามาเล่นกับพ่อกับแม่น้องน้ำทำทีว่ามาเยี่ยมมาเยียนน้องน้ำเพื่อนถ้าเจอพ่อแม่น้องน้ำอยู่ก็จะถามเรื่องสารทุกข์สุขดิบถามหลังคารั่วไหมน้ำไหลไหมตรงนี้มีปัญหาอะไรอยากให้ช่วยก็บอกนี่คือสไตล์ของบังฟัดกันเพื่อนแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะที่พ่อแม่ของน้องน้ำไม่อยู่นั่นแหละคือโอกาสของบังฟัดกันเพื่อนบังฟัดจะเข้าไปกระเซ้าเย้าแย่เข้าไปปั่นประสาทน้องน้ำกันเพื่อนมันมีสเต็ปของการพูดอยู่กันเพื่อนพูดข่มขู่พูดโน้มน้าวเพื่อนอาจจะบอกว่าเดี๋ยวนะให้เงินใช้ครั้งละ300 500อาจจะบอกกับน้องน้ำว่าอย่าไปบอกใครนะอายเขาตัวเองกำลังเรียนหนังสือตัวเองกำลังศึกษาเดี๋ยวเพื่อนๆไม่คบเรื่องนี้มันจะผ่านไปด้วยดียิ่งถ้าบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะรับผิดชอบเองอันนี้คือจบเลยกันเพื่อนเป็นไม้ตายของผู้ชายสไตล์นี้เพื่อนออกลูกรับผิดชอบตรงนี้เองผู้หญิงจะมั่นใจผู้หญิงจะเชื่อใจเมื่อมันตกล่องป่องชิ้นวัวเคยค้าม้าเคยขี่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้กันเพื่อนมันมีแผลกันอยู่รู้กันสองคนมันก็เลยตกอยู่ในภาวะจำยอมมันเพื่อนน้องน้ำก็เลยกลายเป็นเมียอีกคนของบังฟัดไปโดยปริยายกันเพื่อนวันเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าถูกกระทำย่ำยีอยู่ตลอดเวลาสำหรับชีวิตน้องน้ำสุดท้ายท้ายสุดมันก็พลาดครับเพื่อนน้องน้ำเองนะครับเกิดตั้งท้องกับบังฟัดท้องของเธอใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันจนในที่สุดไม่สามารถปกปิดได้อีกต่อไปกันเพื่อนแม่ของเธอสังเกตเห็นว่าลูกท้องโยท้องโตขึ้นมา ก็เลยเค้นสอบก็เลยเค้นถามน้องน้ำก็เลยรับสารภาพว่ามีอะไรกับบังฟัดจนตั้งท้องกันเพื่อนแม่ของน้องน้ำโกรธมากกันเพื่อนที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในครอบครัวเกิดขึ้นกับลูกสาวตัวเองแม่ของน้องน้ำก็เลยพาน้องน้ำมาแจ้งความในกลางดึกของวันที่ 16 กรกฎาคมกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางเสาธงได้รับแจ้งก็พยายามรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลที่มีแล้วก็ขอศาลอนุมัติออกหมายจับบังฟัดทันทีครับเพื่อนตรงนี้เองนะครับบังฟัดถูกแจ้งข้อหานะครับข่มขืนกระทำชำเราหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาตนอายุไม่เกิน 15 ปีครับเพื่อนอัตราโทษไม่ได้มากได้มายกันเพื่อนแค่ 5 ปีถึง 20 ปีเท่านั้นเองบังฟัดมีตุนในกระเป๋าแน่ๆครับเพื่อนถ้าหากผิดจริงหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางเสาธงขออนุมัติหมายจับตรงนี้แล้วนะบังฟัดได้หนีไปกับลูกกับเมียกันเพื่อนหนีหายไปได้ประมาณวันสองวันปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาบังฟัดได้เข้ามามอบตัวพร้อมกับการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหากันเพื่อนตรงนี้เองบังฟัดยืนยันแบบหนักแน่นกันเพื่อนว่าเขาเองนะครับอาจจะมีการล่วงละเมิดทางเพศแน่ไม่ใช่นะว่าเขาเองไม่รู้กันเพื่อนว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนื่องจากว่าบางค่ำบางคืนเขาเมากันเพื่อนอาจจะมีการล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่าหรือไม่มีอันนี้เขาไม่แน่ใจเขาไม่สามารถยืนยันได้รอแค่ผลการพิสูจน์ทาง DNA เท่านั้นเขาอ้าง DNA ครับเพื่อนตรงนั้นเองเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ามันอ้างไม่ได้ครับเพื่อนจะมาอ้าง DNA ของเด็กในท้องไม่ได้กันเพื่อนสาระสำคัญมันอยู่ที่ว่าบังฟัดข่มขืนกระทำชำเราหรือไม่ถ้าหากบังฟัดข่มขืนไม่ว่าเด็กในท้องจะเป็นลูกใครก็ไม่เกี่ยวกันเพื่อนนั่นเท่ากับว่าความผิดสำเร็จแล้วกันเพื่อนทีนี้พอเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะตัวของภรรยาบังฟัดเองก็ออกมาให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งครับเพื่อนบอกว่าน้องน้ำเนี่ยมีแฟนหลายคนครับเพื่อนคบซ้อนอยู่หลายอัตราครับเพื่อนน้องน้ำเองอาจจะไปมีเพศสัมพันธ์กับแฟนตัวเองแล้วมาโยนความผิดให้บังฟัดก็เป็นไปได้เนื่องจากว่าน้องน้ำแล้วก็บังฟัดจะอยู่ภายใต้สายตาของเธอครับเพื่อนไม่มีโอกาสที่บังฟัดกับน้องน้ำอยู่กัน2 ต่อ 2 เวลานอนกลางค่ำกลางคืนเธอก็นอนกับบังฟัดในทุกๆคืนครับเพื่อนไม่เคยนอนแยกกันแม้แต่คืนเดียวเธอก็เลยบอกว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเป็นคดีโอละพ่อน้องน้ำอาจจะไม่อยากโยนความผิดให้แฟนตัวเองเลยมาโยนความผิดให้บังฟัดก็เป็นไปได้นี่คือสิ่งที่แฟนของบังฟัดอ้างครับเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ส่งบังฟัดไปอยู่ในเรือนจำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนเนื่องจากว่าข้อหานี้อัตราโทษสูงวงเงินประกันสูงบังฟัดเองไม่มีเงินกันเพื่อนต้องเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำรอจนกว่าจะมีคำพิพากษาเป็นที่สุดกันเพื่อนถ้าหากบังฟัดบริสุทธิ์หรือว่าศาลยกฟ้องบังฟัดก็อาจจะติดคุกฟรีไปชั่วระยะเวลาหนึ่งกันเพื่อน หลังจากนั้นก็ว่ากันอีกทีกันเพื่อนแต่ถ้าหากว่าศาลตัดสินว่าบังฟัดผิดจริงตรงนี้ก็นับรวมวันจำไปเลยกันเพื่อนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาติดคุกนานนับตั้งแต่วันที่ถูกฝากขังนี่แหละครับเพื่อนๆสุดท้ายท้ายสุดนะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้เชื่อบังฟัดเชื่อครอบครัวหรือว่าเชื่อน้องน้ำอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของเพื่อนๆนะครับหากเรื่องราวที่ผมนำมาเสนอนะผิดพลาดประการใดต้องกราบขอเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม